ตีติดหลับ2ลูกนี้ จกจึงโอ้โห6 เมตรไม่พลาดครับผม2แต้มในสนามเอาครับเดี๋ยวเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ทีมของทางท่านเพิ่งตื่นได้1แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับตอนนี้สกอร์7-4ลูกเนี่ยถ้าเราจับแล้วมันลื่นเนี่ยโอ้โหการ control เนี่ยค่อนข้างยากเลยนะฮะ โอ้โหแล้วโดนยืดไกลเลยหรือเปล่าครับใบนี้ โอ้โหเล่นประมาณ6 เมตรครับระยะเนี้ย ระยะ6 เมตรครับผม ของทางด้านเจยานะครับ คอนโดนี่โยนแก่นไกลนะครับกะเล่นไกลๆครับแต่เจยานี่ ดึงแก่นลงมาใกล้เลยเนี่ย เอาครับพี่พลครับลูกนี้จะขึ้นคุมโซนให้กับทีมก่อนครับ เข้าวงมาครับลูกนี้พี่พล ลูกนี้ จุกขึ้นมา โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับ พี่แล้วลาวเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยครับ ทีมชาติลาวไม่รู้เลยนะครับ ลูกนี้ครับ จุกมาปากโอ้โหน้องอาร์ตนี่รู้สึกว่าจะถนัด6 เมตรเนี่ยฮะ6 เมตรนี่น้องอาร์ตนี่ใบแรกนี่ซัดคาเลยครับผม ก็เนี่ยครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสจับแก่นวางในระยะที่ตนเองอยากจะเล่นนะครับ ก็ต้องเลือกในระยะที่ตนเองชัวร์ที่สุดนะครับ ลูกนี้พี่พลเข้าวงมาครับ ลูกนี้จบขึ้นมา โอ้โหแล้วพี่พล drop ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับใบนี้นะเก็บ1แต้มให้กับทีมไปได้ครับผมนะ แล้วน้องอาร์ตครับลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ลูกนี้ จบ จึงโอ้โห6 เมตรไม่พลาดครับผม2แต้มในสนาม อุ้ยถือว่าน้องอาร์ตเนี่ย เล่นระยะ6 เมตร ได้ชัวร์นะครับ นะ2ใบนี่ติด2ใบเลยครับผม6 เมตร เอาครับพี่พลครับลูกนี้จะขึ้นคุมโซนอีก1ใบครับ เข้ามุมครับ ลูกนี้จบขึ้นมา โอ้โหแล้วลูกนี้พี่พลขึ้นคุมหลุดโซนนะครับ คอนโดเข้าวงมาครับลูกนี้ จบขึ้นบอส เอ้าแก่นขึ้นไปเฉย
ลูกคนได้
ลูกบอล โอ้โหคอนโดครับใบนี้ drop ขึ้นมาลงแก่นเลยฮะ แต่ถ้าไม่ลงแก่นนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า drop แล้วอยู่เลย แก่นนี่ดีดขึ้นไปข้างบนลูกพี่พลได้แต้มครับ
ได้สองเลย
ได้2แต้มในสนามครับทีมของทางด้านพึ่งตื่น โอ้โหพี่ชิดนี่ก็ขึ้นดีเหลือเกินครับผมนะไม่มีหลุดครับพี่ชิดได้ทั้งขึ้นได้ทั้งตีครับคนนี้ เอาครับคอนโดครับลูกนี้ตีโดนรับ2ครับตีติดรับ3ลูกในมือเหลือน้อยกว่าครับ ไม่ตีครับลูกนี้จะเข้ามากันครับผมให้เสียแต้มน้อยที่สุดนะครับ ลูก นี้คอนโด จบกันบอส ยังไม่เปลี่ยนครับผม กันข้างหน้าไว้ครับ ลูกนี้จะตีเลยฮะ เอาครับคอนโดครับลูกนี้จะตีครับตีโดนรับ2ตีติดรับ3 จบ ตึงโอ้โหกดเต็มเม็ดเลยครับใบนี้ เอาครับได้2 3แต้มครับผมแล้วพี่ชิดเหลืออีก2ใบในมือน้องอาร์ตเหลืออีก1ใบในมือ โอ้โหเหลืออีก3ใบเลยนะครับ จะขึ้นเก็บแต้มเลยหรือเปล่าครับใบนี้ ลูกนี้จบหมด โอ้โหลูกนี้พี่ชิดเนี่ยขึ้นหลุดนะฮะ ถ้าอยากได้แต้มต้องตีลูกล่างเอานะครับผมลูกนี้ ถ้ามองจากมุมนี้นะ ถ้าผมมองจากมุมนี้นะฮะ คือถ้าอยากได้1แต้มเนี่ยต้องตีลูกล่างเอานะครับแต่พี่ชิดเนี่ยเหลืออีก1ใบครับ ก็จะขึ้นมาเก็บแต้มอีก1ใบก่อนนะครับลูกนี้ จบคุณม็อบ ลูกนี้เป็นไงฮะ ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอฮะ โอ้โหน้องอาร์ตนี่ลูกนี้ตีรับ2แล้วนะครับเนี่ย คือลูกนี้เนี่ยตีโดนรับ2ครับตีติดรับ3
นิดหนึ่งนะ
ใครได้ ครับตอนนี้จะยาได้1แต้มแล้วครับพอวัดกันมาแล้วก็สกอร์ก็ออกครับผม ได้1แต้มแล้วครับทางด้านเจยาลูกน้องอาร์ต จบครับ โอ้โหแล้วเก็บแต้มที่2ได้ด้วยครับผมใบนี้ เอาครับตอนนี้สกอร์เลื่อนเป็น7-6ครับผม